บีมชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหมคะชอบอะไรเป็นพิเศษเอ่ย
ตายแล้วถ้าตรงๆก็แบบชอบทุกสีเลยแต่ว่าส่วนตัวหนูชอบสีเขียวเพราะหนูชอบสีเขียวอยู่แล้วมันแบบธรรมชาติแบบพอเห็นแล้วปุ๊บหืมหายใจสะดวกเลย
น้องอะไรนะอันเนี้ย
โคราชเอ้ยนี่ไงโคราช
โคราช เขาก็เขียนน้องเคน้องโคราช
โคราชสีแดงน้องอะไรคะ
ที
มันเป็นตัว secret ไหมคะสีแดง
น้องใบหมอน
ซีเคทสีแดง
ใช่
อ๋อจริงเห
ก็คือไทย
ที
รอ
แลนด์นะ
ทีไทยแลนด์อันนี้เค
อ่
secret
เคโคราช
า
เค
แต่กรุงเทพสีทองเหลืองเหลือง
สีเหลือง แบงคอกตัวบี
อุ้ยบีบุมบิบ
อันนี้ secret
เราอะคะชอบสินค้าชนิดไหนเป็นพิเศษไหมคะ
บีบุม
หนูชอบสีแดงเอ้ยหนูชอบสีเขียวค่ะพูดผิด
จริงเหรอ
ใช่ชอบสีเขียวเหมือนกันใช่
ก็ชอบสีเขียวเหมือนกัน
สีเขียวชอบความสดของ
อ่า
แล้วก็มีไฟตรงนี้ด้วย
สีมัน
อ๋ออ๋อเดี๋ยวก่อนนะแล้วลายหน้าตาเขาก็ไม่เหมือนกัน
ใช
เหมือนไหม่
หนูว่าไม่เหมือน
ไม่เหมือนว่าไม่เหมือน
เพราะว่าอย่างในมัสคอตบะนี่อย่างตัวเนี้ย
นี่ นี่น้องไฝ
มีไฝตอนแรกหนูนึกตอนแรกหนูถามเขาว่าเอ้าอันนี้ทำผิดหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่อันนี้คือตั้งใจ
เดี๋ยวก่อน อ้าวแล้วเหตุผลอะ
สีเหลือง
ไม่มีเหตุผล
ไม่มีเหตุผล
ไม่มีเหตุผลแต่ว่ามีไฝอ๋อแต่ว่าอันนี้เขาจะไม่อ้าปากเขาจะไม่อ้าปากไงสิแต่ว่าถ้าเป็น
อ่า
secret
อ๋อหรือว่ามันคนละไซส์กันด้วยต้องรอดู
เอออ๋อ
ในมัสคอต
อ๋อโอเค
หนูว่านะ
นึกออกนึกออกเพราะว่าอันเนี้ยเป็นพวงกุญแจแต่อันเนี้ยเป็นตุ๊กตา
ใช่
อ่า
ต้องรอดูในแบบเป็นตัวอย่างนี้
โอเค เข้าใจละ เออสีเขียวมีไฝ บีมมีไฝ
แต่สีชมพูก็น่ารักนะดอกอะไรนะพญาเสือโคร่ง
เออใช่เชียงใหม่
น่ารัก เชียงใหม่สีฟ้า
สีฟ้าภูเก็ต
ภูเก็ต
สีเหลืองเอ้ยเอ้ยขอดูสีเหลืองหน่อยดิ
สีเหลืองขอ
ขอสีเหลืองหน่อย
ไหนไหน
ดูสีเหลืองได้ไหม
อ๋อสีเหลืองมีหูเอ้ยมีอันนี้
ผมจูกผมหางม้าหางม้า
อ๋อ อ่าโอเค
ใช่ผมสีทอง
นึกออกนึกออก
สีเหลืองหางม้านะคะเป็นของแบงคอกนะคะมาจากดอกดาว
แบงคอกปะ
ดาวเหลือง
เรือง
เฮ้ยเก่งว่ะ
ดอกดาวเรืองนะคะถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
โคราช
เขาใหญ่
เขาใหญ่
เราก็ทำหน้าเหมือนเราแบบอันนี้มันให้คนดูได้ลุ้นไง
อ่าโอเค
แต่จริงเรารู้แล้ว
เออที่จริงเรารู้แต่เราทำเหมือน
แต่นี่ไม่รู้เหมือนกัน
สีแดงก็เป็นตัว Secret
บีแบงคอกไงไม่ใช่ตัวทีไทยแลนด์
ที่ไทยแลนด์
ซีไทยแลนด์
อ๋อนี่ไงเขา
นี่ไง
นี่ไงเขาอ้าปากเขายิ้มอ่ะ
อ้าวเหรอ
ก็
ยิ้มแบบนี้
ก็ยังอ้า
คือตัว
อันนี้
ปากอยู่
secret ไงคะ
ไงก็คือตัวนี้เขาก็จะเป็นอันนี้เดียวกันไง
ใช่
อ๋อ Secret
อันนี้ถ้าคุณได้แชมป์เขาจะเป็นมัดคอร์ดแบบนี้ค่ะ
จริงเหรอ
หรอใช่
เหรอ
ไม่รู้ค่ะแต่มันก็ต้องเป็นมัดคอร์ดอยู่แล้วป่ะเพราะได้ถ้าได้เหรียญน่ะใช่
ไม่รู้ค่ะ หรือว่าจะเป็น
คือตัวคืออันเนี้ เป็นมาสคอตหมดแหละคือไหนนะสีชมพูชมพู
อันนี้มันเป็น
เดี๋ยวสีชมพูมาดู
เหมือนพวงกุญแจไว้แต่ละจังหวัดหรือเปล่าคะ หรือว่าน่าจะเป็น
โอ้ยอันนี้เขาก็ไม่เปิดปากแสดงว่า
เชียงใหม่
แล้วแต่ตัวแล้วแต่
Secret จริง
Secret
ตัว
น้องสีแดง Secret จริง
Secret โอเค
ฟ้า
สีฟ้า
ยูฟ้าขอดูสีฟ้าหน่อยได้ไหม
ยูฟ้าขอเอาสีฟ้ามาขายของหน่อย
ภูเก็ต
โอเค
ว้าย
โอ๊ย
เออถือไปคนเดียวถือไปคนเดียวเลยนั่นน่ะ
โอเค
แล้วถือแล้วมันรั่วเหมือนเมื่อกี้ไม่ต้องหรอกมั้ง
โอเคค่ะ
เจ๊